สวัสดีครับนะครับวันนี้ก็อยู่กับมอสแม็กกูดคาร์อีกเช่นเคยนะครับและแน่นอนครับวันนี้เรามีรถหลากหลายเรามีไปแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นรถเก๋ง luxury นะครับรถเก๋ง eco car รถกระบะ4ประตูตัวสูงนะครับวันนี้นะครับมอสจะมารีวิวนะครับรถกระบะแต่งหล่อนั่นก็คือเจ้า Isuzu D-Max ตัว 1.9 LDA ปี 2020 รถกระบะตัวรองท็อปที่ผมบอกเลยว่าหล่อมากๆเดี๋ยวไปดูกันครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของเจ้า Isuzu D-Max ปี 2020 คันนี้ก่อนเลยนะครับซึ่งผมก่อนว่าอย่างแรกคือ รถปีรถใหม่มากนะครับแล้วก็วันนี้สีของรถคันนี้ที่ได้นะครับจะเป็นสีเทานะครับเป็นสีเทาแต่ว่า อันนี้มันจะยังไม่ถึงกับแบบ เขาเรียกอะไรนะคล้ายๆเทาดำ มันจะเป็นสีเทาดำแต่ว่ายังไม่ถึงขนาดดำนกพิราบนะครับเป็นสีเทาดำที่ค่อนข้างอ่อนลงมานิดนึงซึ่งผมว่าสีเนี้ย สวยเอาไปแต่งอะหล่อนะครับแล้วก็ วันนี้นะครับสิ่งที่เราได้มาอย่างแรกก่อนในส่วนของกระจังหน้าเนาะจะบอกก่อนว่าตัวนี้ยังไม่ใช่ตัวเดียวกับที่อยู่หน้าโชว์รูมนะตอนนี้นะครับตัวนี้จะเป็นตัวโฉมก่อนโฉมปัจจุบัน1ปีนะครับแต่ว่าสิ่งที่แตกต่างกันเนี่ยออปชันเนี่ยเหมือนกันหมดแต่อาจจะแตกต่างกันแค่ในส่วนของตัวกระจังหน้าเล็กน้อยเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้น ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยงามมากๆพอๆกับตัวใหม่เลยนะครับส่วนที่ได้มาอย่างแรกก็คือกระจังหน้าที่เป็นโครเมียม เป็นแบบซ้อนกัน2ชั้นแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวด้านในเนี่ยเป็นสีดำทั้งหมดตัดกับโครเมียมสีเงินนะครับซึ่งตรงนี้หล่อแล้วก็สวยงามมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของไฟหน้าของเจ้า D-Max คันนี้นะครับเป็นไฟ LED ทั้งหมดนะครับไม่ใช่หลอดไส้ไม่ใช่ฮาโลเจนแล้วเป็นไฟ LED หมดเลยแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีไฟตัดหมอกมาให้ครบเลยนะครับสำหรับไฟของเจ้า D-Max ปี 2020 คันนี้นะแล้วก็วันนี้นะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะนะครับว่าของแต่งคันนี้เยอะมากนะครับสำหรับใครที่แบบอยากได้รถที่ แต่งหล่อพร้อมใช้แล้วกันแต่งหล่อพร้อมใช้เลยอ่ะคือซื้อไปแล้วไม่ต้องไปแต่งอะไรเพิ่มหรือถ้าจะไปทำก็ทำอีกแค่นี้นิดหน่อยแล้วก็คือใช้ได้งานได้ยาวๆเนี่ยห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดเดี๋ยววันนี้มอสจะพาไปดูละเอียดเลยเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของของแต่งนะครับแล้วก็ในเรื่องของรายละเอียดรถรอบคันนะครับอย่างแรกเลยที่เรามาถึงนะครับจุดเด่นๆนะครับนั่นก็คือเจ้าแม็กแล้วก็ตัวล้อของเขาเนาะนะครับซึ่งวันนี้นะครับแม็กที่เราได้ตัวนี้เนาะก็เป็นแม็กแต่งนะครับเป็นแม็กขอบ18นะครับสีเงิน ตัดกับตัวรถสีเทาดำเนี่ย โคตรสวย แล้วก็ตัวนี้ครับก็จะมีจานครอบเบรกเนาะเป็นสีน้ำเงินมาให้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเนาะจานครอบเบรกจานแล้วก็ตัวหัวน็อตเนี่ยจะเป็นสีใกล้เคียงกันครับซึ่งเป็นคุมโทนเนี่ยเป็นสีน้ำเงินหล่อมากนะครับ เพิ่งเคยเจอนะปกติจะเจอแบบจะเจอทองกับแดงค่อนข้างเยอะ แต่วันนี้พอมาเป็นทองกับสีน้ำเงินอ่ะก็สวยมากนะครับ มันดูสุขุมนุ่มลึกมันดูเป็นถ้าผู้ชายใช้ก็จะดูแบบเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างน่าค้นหานิดนึงนะครับ ต่อมาเนี่ยในส่วนของกระจกข้างเนาะก็มีไฟเลี้ยวด้านข้าง แล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีตัวรถกับตัดกับสีดำนะครับผม เราไปกันเร็วๆนิดนึงแล้วกันครับในส่วนของตรงนี้เนาะในส่วนของตัวมือจับก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ ซึ่งเดี๋ยวมอสพาเดินดูเลยเนาะว่ารถคันนี้เนี่ย ปี 2020 เนี่ยบางทีคนก็จะแบบอ้าวรถยังใหม่อยู่เลยทำไมเขารีบขายจังทำไมอะไรจังนะครับรถมันโดนชนมาหรือเปล่ามันอะไรมาหรือเปล่าวันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวให้ดูก่อนเลยนะครับอย่างแรก ตัว เม็ดอาร์คนะครับตรงประตูนะครับเดี๋ยวพาดูทุกบานเลยนะครับเดิมโรงงานนะครับไม่มีการแกะการแงะนะครับไม่มีรอยทำนะครับน็อตเนิร์ดนะครับตรงนี้นะครับโรงงานทั้งหมดนะครับให้ดูน็อตหัวประตูนะครับ สีเดียวกับตัวรถ เดิมโรงงานนะครับผมไม่มีรอยแกะนะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะครับผม มา ต่อมานะครับประตูด้านประตูหลังเรามาดูกันนะครับ วันนี้น้องอย่างที่บอกอาจจะพารีวิวละเอียดนิดนึงนะครับเพื่อให้กับ เพื่อนๆทางบ้านละกันนะครับผู้ชมทางบ้านเนาะ ที่อยากจะดูรถเนี่ยเราสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะครับโดยที่เราอาจจะต้องไม่ต้องเดินทางมาหรือถ้าใครสะดวกอยู่แถวนี้สามารถแวะมาดูรถตัวจริงกันได้แต่ถ้าเกิดใครอยู่ทางไกลผมบอกเลยว่าวันนี้พาดูให้มั่นใจว่ารถที่เรามาขายทุกคันนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน เดิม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 ทั้งหมดนะครับเมื่อกี้น็อตตรงนู้นให้ดูไปแล้วเนาะนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของประตูแต่ละด้านนะครับ โอเคนี่แล้วก็ตรงประตูนี่ให้ดูนะครับ เม็ดอาร์คนะครับนี่เม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับ เริ่มโรงงานทั้งหมดนะครับผมสบายใจได้นะครับ ต่อมาครับในส่วนของ ด้านท้ายเนาะ ด้านท้ายจริงๆผมชอบไฟเลี้ยวผมชอบไฟท้ายตัวโฉมนี้ไฟท้ายเขาเนี่ยจะทำออกมาเป็นลักษณะเหมือนสี่เหลี่ยม2ก้อนตรงนี้นะครับแล้วก็มีไฟเบรกตรงนี้นะครับแล้วก็เป็นสีแดงๆวนๆเวลาเบรกกลางคืนอ่ะสวยมากใครขับตามอ่ะสวยมากนะครับแล้วก็ต่อมานะครับตรงด้านหลังตรงนี้ครับก็จะมีมือจับตรงนี้แล้วก็มีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้าตัว LDA คันนี้แล้วก็ส่วนด้านท้ายตรงนี้ครับเขาก็เปลี่ยนเป็นของแต่งเป็นค้ำหลังมาให้นะครับตัวนี้สีน้ำเงิน จะบอกว่ารถคันนี้แต่งมาถือว่าค่อนข้างสวย เพราะว่าเขาค่อนข้างคุมโทนทั้งคันมา ไม่ว่าจะเป็นตัวแม็กตัวขอบน็อตตัวค้ำหลังตัวท่อทั้งหมดเนี่ยแต่งมาเนี่ย คุมโทนสีเดียวกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ตัวท่ออ่ะเมื่อกี้ลองสตาร์ทลองฟังเสียงดูแล้วนะครับอาจจะมีเสียงดังนิดนึงแต่ว่าไม่ใช่ดังแบบน่ารำคาญนะไม่ได้เป็น feel แว้นละกันเอาง่ายไม่ feel แว้นละกันนะครับคือดังดีเลยนะครับแล้วก็ ด้านใต้นะครับเขาทำช่วงล่างมาใหม่นะครับมีใส่โช้คใหม่มาให้นะครับแล้วก็มีแปลงแหนบนิดหน่อยนะครับแล้วก็ใส่ตัวกล่องโหลดมาให้นะครับคิดดูดิขนาดกล่องโหลดข้างใต้อ่ะ เขายังคุมสีเป็นสีน้ำเงินมาให้เลยนะครับเพราะงั้นบอกแล้วคันนี้สวยมากนะครับแล้วก็โช้คเนี่ยเห็นไหมก็เป็นสีน้ำเงินมาให้ขาวน้ำเงิน สวยมากนะครับแล้วก็เท่าที่เราลองขับกันมาแล้วเนี่ยจะบอกว่าตัวนี้ทำมาค่อนข้างดีแล้วก็นิ่มมากๆเลยนะครับผม สำหรับใครที่แบบชอบเนาะ ของตรงของแต่งเนี่ยผมบอกก่อนเลยว่าคุ้มนะครับคันนี้คุ้มนะครับแต่งมาให้หมดเลยนะครับทำช่วงล่างมาให้แล้วใช้งานแบบนิ่มกริบนะครับสบายใจได้หายห่วงนะครับแล้วก็ตัวกระบะตัวอะไรเงี้ยครับยังเป็นเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ให้ดูเม็ดองเม็ดอาร์คเนาะดูเม็ดอาร์คข้างในก็ได้นี่มา ตัวเม็ดองเม็ดอาร์คข้างในอยู่ครบนะครับเนี่ยเม็ดอาร์คด้านท้ายเห็นไหมเดี๋ยวให้น้องวนกล้องนิดนึงแล้วกันนะครับเม็ดอาร์คด้านในนะครับตรงนี้นะครับอยู่ครบหมดนะครับเดิมโรงงานทั้งคันเนาะอันนี้สบายใจได้เลยได้เหมือนรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับแล้วก็คันนี้ไมล์วิ่งมาไม่เยอะด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูทางด้านในกันว่าข้างในเนี่ยเขามีของแต่งอะไรมาให้อีกซึ่งตอนนี้ของแต่งก็เยอะแล้วนะ ก็สำหรับเจ้าดาภายในของเจ้า Isuzu D-Max ปี 2020 คันนี้เนาะผมบอกก่อนเลยนะว่า ขออนุญาตกุญแจออกก่อนนะครับเสียงดังนะครับ ผมบอกก่อนเลยว่า มันกลายเป็นรถกระบะที่ดูสปอร์ตขึ้นมา มากๆเลยผมเคยรีวิว D-Max ปี 2020 มาแล้วคันหนึ่งเหมือนกันภายในก็จะเป็นคล้ายๆประมาณนี้แหละนะครับแต่ว่าไม่มีของตรงของแต่งแบบนี้สำหรับภายในมีแต่งมาอะไรบ้าง มีหนึ่งคือวัด boost นะครับสำหรับใครที่เป็นสายที่เรารักในความเร็วเนาะในการดูรอบในการดูอะไรต่างๆดูโทเบลดูว่ารถเรามัน boost ไปถึงไหนแล้วนะครับกี่ปอนด์แล้วนะครับก็มีตรงนี้มาให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนตรงนี้ก็จะมีตัว Defi มาให้นะครับ Defi ก็จะเป็นตัวบอกสถานะรถต่างๆนะครับถ้าใครที่ไม่เคยใช้เนาะแล้วก็ที่สำคัญก็คือเขามีแสงไฟด้วยนะครับ ผมสตาร์ทให้ดูนิดนึง สตาร์ทให้ดูนิดนึงนะครับ เป็นไงเป็นไง ยังแจม ยังแจม Defi ยังคุมโทนเป็นทางสีฟ้ามาให้เลยนะครับบอกก่อนเลยว่าสวยงามมากๆแล้วก็สำหรับเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่เพียงแค่ 15,200 กับอีก 4 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับก็คือรถใช้งานมาเนาะปีนี้ปี 20 นี้ปี 21 22 ปี 22 แล้วก็ปีกว่าๆนะครับก็ถือว่าใช้งานมาไม่ได้เยอะนะครับแล้วก็ขออนุญาตดับเครื่องก่อนแล้วกันเนาะดับเครื่องก่ นะครับ แล้วก็พวงมาลัยคันนี้ที่ได้ครับเป็นพวงมาลัย multifunction เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รับสายวางสายนะครับ สั่งงานด้วย voice control ได้ด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวเกียร์คันนี้เป็นเกียร์ manual 6 speed เนาะสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ ย้ำอีกทีหนึ่งเดี๋ยวนี้ผมต้องเดี๋ยวผมจะทำคลิปรีวิว การถอยหลังรถกระบะในปัจจุบันแต่ละรุ่น <laughs> ผมโคตรงง คือผมอะขับรถกระบะหลายคันเนาะแบบเดี๋ยววันนี้ลองเอาคันนู้นไปคันนี้ไป สิ่งที่ต้องตื่นเต้นทุกครั้งก็คือนี่ เกียร์ถอยหลังนะครับ บางรุ่นก็ต้องกด บางรุ่นก็ต้องยก บางรุ่นก็ต้องงัดสุดอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ก็คือดึงขึ้นแล้วก็ตบซ้ายแล้วก็งัดขึ้นสุดนะครับ ก็จะเป็นการเข้าเกียร์ถอยหลัง ซึ่งพอเราเข้าเกียร์ถอยหลังปุ๊บเนี่ย มันก็จะไปเชื่อมกับตัวจอด้านหลังอีกทีหนึ่งนะครับผมให้ดูแล้วกันมา ซึ่งตัวนี้มีกล้องมองหลังแล้วนะครับ ก็ถือว่าการใช้งานเนี่ยค่อนข้างสะดวกเลย จอชัดภาพกว้างนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับใครที่ ไม่ค่อยได้ขับรถหรือว่าอาจจะเป็นรถคันแรกแล้วยังไม่มีความมั่นใจในการถอยหลัง เพราะนั้นหมดห่วง คันนี้มีให้เรียบร้อยนะครับผมสำหรับกล้องมองหลัง แล้วก็ตัวระบบรถรองรับอะไรมาบ้างนะครับ ซึ่งผมบอกก่อนเลยว่าเป็นรถกระบะที่รองรับเยอะมากนะครับ รองรับหมดเลยนะครับ USB AUX Bluetooth นะครับ หรือแม้กระทั่งในการเชื่อมต่อโทรศัพท์เนี่ยก็รองรับได้ทั้งหมดทั้ง Mirror Link Mirrorless Cast แล้วก็ Apple CarPlay ก็สามารถรองรับได้ทั้งหมดเลย ก็ถือว่าครบนะครับในเรื่องของการใช้งานเนาะแล้วก็ในส่วนออปชันอื่นๆ ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ช่องเก็บของไม่ได้ลึกมากนะครับ แต่ก็สามารถวางของกระจุกกระจิกได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะมีที่เก็บของข้างบนอีกอันนึงนะครับ มีลิ้นชักข้างล่างให้อีกอันหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้มีสมุด book มาให้เลยนะครับ ของโรงงานยังอยู่ครบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ที่วางแก้วไฮโซมากนะครับ ซ่อนเก็บไว้เรียบเนียนกริบสวยงาม แล้วก็วันนี้สำหรับเบาะที่ได้นะครับ ก็จะเป็นเบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้าเนาะนะเป็นเบาะผ้านะครับ แล้วก็ตัวปรับเนี่ย ตัวของเบาะเนี่ยครับจะยังเป็นระบบ manual อยู่ยังไม่ใช่ไฟฟ้า นะครับ แต่สภาพภายใน สวยมากนะครับ ตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยเขาตัวคอนโซลทั้งหมดของตัวรถเนี่ยครับเขาก็ทำมาเป็นแบบ เป็นพลาสติกสีดำทั้งหมดเลยคุมโทนดำทั้งคันนะครับ ก็ถือว่าสวยงาม สวยงาม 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 ผมบอกเลยว่าคันนี้ หนึ่งคือรถเดิมๆอ่ะเขาสวยอยู่แล้วนะ แต่ว่าพอคันนี้เอาไปแต่งเอาไปอะไรเพิ่มเติมมา ผมบอกก่อนเลยว่ามันก็สวยขึ้น แล้วก็คันนี้เขาคุมโทนมาดีนะครับ แต่งมาไม่แว้น ถือว่าแต่งมาหล่อแล้วก็แต่งมาสวย เมื่อกี้ลืมรีวิวเบาะข้างหน้าเลยอะเบาะข้างหน้ามันดีมาก คือเบาะข้างหน้าเขาค่อนข้างทำมาแบบมีความเป็นโอบๆนิดนึงคล้ายๆพวกรถสปอร์ต มันจะมีความโอบหลังเรานิดนึงเวลาเรานั่งแล้วมันสบาย ซึ่งอย่างข้างหลังเนี่ยก็ถือว่าโอเคเลยทำมาดีนะครับ พื้นที่ข้างหลังกว้างขวาง เป็นกระบะ4ประตูเนาะ เหมาะกับ ครอบครัวก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้งาน 2 คนก็ได้ 3 คน 4 คนได้หมด ไปครอบครัวหรือครอบครัวใหญ่ก็สามารถใช้งานได้ ด้านหลังก็จะมีตัวช่องเสียบชาร์จแบตให้อีกทีหนึ่งมาให้นะครับ ส่วนเบาะด้านหลังเนี่ยก็เป็นเกรดเดียวกับเบาะด้านหน้าเลยนะคุณภาพดีเหมือนกัน แล้วก็มีตัวรองหัวมาให้นะครับ3จุด ซึ่งอันนี้ดี รถกระบะรุ่นใหม่ๆ ผมว่ามันดีขึ้นเยอะมากเลยนะ แต่ก่อนอ่ะตรงกลางเป็นเบาะที่แบบไม่มีคนนั่งอ่ะ เพราะว่ามันไม่มีตัวรองหัวให้ แต่ว่าตอนนี้เขาทำมา support ให้หมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีระบบ ISOFIX ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับบ้านที่แบบครอบครัวเนาะกระบะ4ประตูเนี่ยสายครอบครัวเนี่ย เด็กปัจจุบันเดี๋ยวนี้นั่งคาร์ซีทกันเยอะครับ ISOFIX ตรงนี้ก็มีให้นะครับ เอาไว้สำหรับล็อกคาร์ซีทของเด็กทำให้ความปลอดภัยของลูกเราเนี่ยมีความปลอดภัยที่ดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูประตูฝั่งนู้นต่อ เมื่อกี้ยังติดประตูฝั่งนู้นกันอยู่นะ มานะครับรถสวยเดิมทั้งคันนะครับพาดูทุกจุดเลยนะครับเม็ดองเม็ดอาร์คตรงนี้อยู่ครบนะครับ สบายใจหายห่วงนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับในส่วนของตัวประตูนะครับ ส่วนใหญ่อะครับเวลาเราซื้อรถมือสองเนาะเวลาเราดูไม่รู้จะดูอะไรเนี่ยครับให้เราดูโครงสร้างก่อน อย่างน้อยถ้าโครงสร้างเดิมเนี่ยลูกค้าสบายใจได้นะครับ ว่าอย่างน้อยรถเราเนี่ยปลอดภัยหายห่วงแน่นอน อย่างน้อยโครงสร้างรถมันเดิมมาเนี่ยเดิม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 หมดนะครับ อ่ะพาดู อึบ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  นี่ติดนิดนึงโอเคนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยสิ่งที่เราดูได้อีกอย่างหนึ่งก็คือในพวกน็อตต่างๆนะครับ จะเป็นพวกน็อตหัวประตูพวกนี้เนาะ จุดพวกนี้เอาง่ายๆคือถ้าโดนชนข้างโดนอะไรมานะ ยังไงอ่ะเขาก็ต้องถอดแกะส่วนนี้ไปทำอยู่แล้วครับ แต่วันนี้สบายใจได้เลยน็อตเดิม สีเดียวกับตัวรถนะครับ สบายใจได้ไม่มีโดนมาแน่นอนนะ แล้วก็ ประตูสุดท้ายอึบ อึบอึบอ่ะให้ดูประมาณนี้แล้วกันจะได้ไม่ต้องเลื้อออกมา เดิมโรงงานนะครับผม โอเค นะครับก็บอกการันตีอยู่แล้วนะครับ ซื้อรถกับเราไม่ต้องห่วงนะครับ รถสวย ไมล์น้อยนะครับ แล้วก็เดิมทั้งคันนะครับ สบายใจได้ แล้วก็วันนี้เนาะอย่างที่บอกไปนะครับ ตัวนี้เป็นตัวปี 2020 แล้วก็ได้ชุดแต่งไปด้วยนะเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงให้ดู ซึ่งวันนี้ทวนให้เดี๋ยวทวนให้ท้ายคลิปอีกทีหนึ่ง มาดูห้องเครื่องกันนิดนึงว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ รถแค่ปีนิดๆเอง สำหรับใครที่แบบอยากหารถที่แบบ คล้ายๆป้ายแดงเนาะ สภาพป้ายแดงแล้วกันใครอยากหารถสภาพป้ายแดงใช้นะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผิดด้านนะครับเขินไป1เขิน2นะครับโอเค นะครับก็ในส่วนของฝากระโปรงรถข้างหน้านี้นะครับ ก็วิธีการดูในส่วนของฝากระโปรงด้านหน้าเนาะอย่างแรกเลยก็มาดูพวกนี้ครับพวกน็อต พวกน็อตพวกนี้เนาะเป็นน็อตเดิมโรงงานหมดนะครับ แล้วก็ เนี่ยครับพวกน็อตลึกๆเนี่ยหาดูนี่ให้ซูมดูใกล้ๆเลยนะครับพวกนี้เดิมโรงงานทุกตัว สบายใจได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราสังเกตได้ง่ายๆครับก็คือพวกตัวตะเข็บตัวนี้นะครับการจิกตะเข็บตรงนี้นิดนึงเนี่ยเราก็จะพอรู้ได้ว่าถ้าเขามีการคืนรูปกลับมาเนี่ยส่วนใหญ่พวกนี้ครับจะเป็นของโรงงานทั้งหมดเนาะแต่ปัจจุบันถามว่ามันมีไหมที่แบบทำออกมาได้เนียนมากๆอ่ะ มันก็มีนะแต่ว่าเราดูน็อตดูอะไรพวกนี้ครับอย่างน้อยเราดูพวกนี้เพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์ทำให้เราไม่พลาดละกันไม่โดนย้อมแมวเนาะนะครับพวกนี้เนี่ยเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง DDI 1.9 นะครับผมแต่ว่า 1.9 ตัวใหม่ๆตัวนี้ครับผมบอกก่อนว่าประสิทธิภาพมันอะไม่ได้ด้อยไปกว่าตัว 2.5 ตัวเก่าๆนะ ส่วนสมรรถนะกำลังพวกนี้ครับถือว่าทำออกมาได้ดีเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยเครื่อง 1.9 จะไปไหวไหมขนของได้ไหมขนของได้สบายมากนะครับลูกค้าซื้อรถพวกนี้ไปเนี่ย บางทีเอาไปขนของนงของหนักอะถามว่าไหวไหมมันก็ไหวนะเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับเรื่องเครื่อง 1.9 เพราะฉะนั้นสบายใจได้แล้วก็คันนี้มีมาให้หมดเนาะพวกเบรก ABS มีมาให้เรียบร้อยนะครับสบายใจได้ในการใช้งานปลอดภัยแน่นอนโอเค นะครับฝากระโปรงค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับก็ อาจจะไม่ค่อยถนัดนะครับกับรถในกลุ่มรถแต่งอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยไม่ได้เป็นคนชอบแต่งรถขนาดนั้นนะครับซึ่งแต่ว่าข้อมูลในที่เราหามาให้เนาะอย่างแรกเลยวันนี้เราได้คันนี้ไปนะครับ คันนี้ถ้าออกศูนย์ป้ายแดงเลยเนี่ยประมาณ 700,000 กว่าๆเกือบ 800,000 770,000 700,000 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยเมื่อกี้ไปคุยกับน้องอยู่ว่าไอ้ชุดแต่งเนี่ยมันเหมือนชุดแต่งที่มากับโรงงานเลยนะซึ่งถ้าเกิดสมมุติเราออกป้ายแดงมาเนี่ย ชุดแต่งพวกนี้ครับถ้าเกิดบวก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 ไปเนี่ยเบ็ดเสร็จต้องมีอีก 3-4 หมื่นนะต่ำๆเนี่ยครับตัวแค่ตัววัดบูทเนี่ย ก็จะเป็นหมื่นแล้วนะ แล้วก็ตัวแม็กเอยตัวค้ำตัวโช้คตัวเครื่องล่างเนี่ยช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างราคาค่อนข้างสูงมากๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยตัวนี้ดูแล้วเนี่ยออกจากป้ายแดงมาเนี่ยต้องมี800,000 ต้นๆนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าวันนี้พอเป็นรถมือ2นะครับคันนี้ราคาเหลือแค่ 700,000 กับอีก 10,000 แล้วก็ 8,000 บาทเท่านั้นเองนะครับซึ่งผมบอกว่าประหยัดไปเนี่ยน่าจะเป็นแสนแน่ๆนะครับรวมชุดตรงชุดแต่งเรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่แบบเป็นคนที่ชอบเนาะอยากได้รถสภาพป้ายแดง แต่ว่าวันนี้มีของแต่งแถมมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแม็กผมทวนให้คันนี้มีอะไรมาบ้างนะครับมีแม็ก มีตัวครอบเบรกนะครับมีค้ำหลัง มี โช้คล่างนะครับมีกล่องโหลดมีวัดบูท Defi นะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก มีประมาณนี้นะครับ ซึ่งของแต่งเนี่ยรอบคันคุมโทนมาให้เรียบร้อย แล้วก็ผมบอกว่าของแต่งชุดนี้หล่อไม่แว้นแน่นอนนะครับ แล้วก็ในราคาเนี่ยอยู่เพียงแค่ 710,000 แล้วก็ 8,000 บาทสำหรับรถปี 20 แล้วก็เลขไมล์เพียง 15,000 โลสำหรับใครที่กำลังหากระบะใช้งานเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบครอบครัวใช้งานคนเดียวหรืออะไรก็ตาม แล้วก็มีความชอบในการที่แบบเราชอบชุดแต่งแบบนี้ ชอบชุดแต่งสไตล์นี้ไม่ได้แว้นนะครับ แล้วก็หล่อๆแบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ ที่ช่องทางด้านล่างนะครับว่าจะเป็น Facebook YouTube Line หรือถ้าเกิดใครใจร้อนก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ติดตามกันมาจนถึงตอนนี้นะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่ดูกันมาจนถึงท้ายคลิปนะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์กดติดตามกันไว้จะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆเนาะแล้วสำหรับคลิปต่อไปนะครับ จะเป็นรถอะไรนะครับ สวยขนาดไหนเนี่ยก็อย่าลืมนะครับ กดกระดิ่งติดตามกันไว้เพื่อจะไม่ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับใครที่สนใจกระบะ แต่งหล่อแต่งซิ่งคันนี้นะครับ ก็ รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ มีคันเดียวเท่านั้นนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ